สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ก็มาติดตามความคืบหน้าของน้องแบล็คเมจิกค่ะ ที่ตัดไหลแล้วก็มาชำ ชำน้ำแบบลงวัสดุปลูกไว้เลยเนาะ เมื่อวานนะคะ ลงกะละมังแบบมีน้ำเลย ไม่มีรูค่ะ กระถาง กระถางไม่ได้เจาะรูแบบนี้เลยค่ะ สดชื่นค่ะ เดี๋ยวตรงนี้มีแดด จะต้องขยับเข้า เข้าร่มหน่อย จะเป็นการเสี่ยงเกินไปถ้าตั้งตรงนี้ นี่ค่ะ ต้นที่สอง อันนี้ก็ไม่มีรู อันนี้ต้นที่สาม ต้นที่สามนี่ อันนี้ก็ไม่มีรู อันนี้ไหแตก หากระถางไม่ ไม่พอ ใส่ไว้ก่อน ส่วนต้นนี้ ส่วนต้นนี้นานแล้วค่ะ นานแล้ว นี่ ไม่เป็นไรต้นนี้ แต่ว่าใบเขาแบบดูแกนๆเนาะ ไม่อวบเท่าไหร่ เมื่อวานนี้ได้สามไหลนี้ ไอ้สามยอด สามยอดนี้ ใบนี้ใหญ่สุด ยอดแรกยอดอวบ แล้วก็มีข้อค่ะ มีข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบข้อไหลค่ะ ดูซิว่าแบบปักแบบง่ายๆแบบนี้ว่าเขาจะขึ้นไหม ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร เรามียอดสามยอด ทดสอบค่ะ อ่า มาอัปเดตน้อง น้องที่ขึ้นมาจากข้อไหล ข้อไหลของต้นแรกค่ะ ต้นแรกที่เพื่อนให้มาเนาะ นี่ ที่ตัดมาได้สี่ข้อไหลขึ้นสามข้อไหล แล้วก็ขาดไปข้อไหล ไป ไปขาดไปยอดหนึ่งค่ะ หนูโจมตีข้อนี้ แล้วก็หลุดมาเป็นยอดนี้ ก็จับทิ่มไว้ตรงนี้ ก็ยังสดชื่นค่ะ เนี่ย แสดงว่า ถ้าเขาติดรากอยู่ต่อไปได้ก็แสดงว่าแบบ เขาจะสามารถอยู่ได้โดยที่ ที่ไม่ต้องมี มีรากเลยเนาะ ขอให้เราแบบแช่น้ำให้ทัน เขาก็ สามารถต่อได้ เหมือนผักบุ้งเลย อืม ดีดี สมมติว่าถ้าใครมีมียอดที่แบบ บังเอิญตัดขาดนะ แล้วก็จับชำไว้ จะได้ไม่เสียดาย จะไม่เสียใจ โอเค ดูต้นแม่ ต้นแม่ก็สดชื่นค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยต้นแม่ แล้วก็ไม่ได้ทาปูนแดงด้วยนะคะ ตรงไหลที่ตัดออก อันนี้เขาก็มีไหล ไหลต่อมาอีก ขึ้นใบละสองใบ แล้วก็ นี่ไหล ไหลต่อมา นี่ไหลที่ห้า ใบยังไม่คลี่ค่ะ รอใบคลี่ก่อน ลำต้นเขาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ เขาจะยืด ยืดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนี่นี่นี่ใบล่าสุดค่ะ ใบล่าสุด เย็นกลับมาก็คงดำ หน้าดำปึ๊ด เก่งมากค่ะ เปลี่ยนสีเก่งมาก อ่า คราวนี้ก็มา ดูพี่จูนหน่อย พี่จูนก็ไม่น้อยหน้าใครเลยค่ะนี่ นี่ใหญ่มาก เย็นนี้มา มาแยกลูกพี่จูนมั่งนี่ค่ะ แยกพี่จูนมั่ง นู่น เขามีลูกหลายต้นค่ะ นี่ สวยมาก บอนนา บอนนาก็มีลูกค่ะ เอาไปค่อยๆแยก อัพน้องเนนซี่นิดนึง เนนซี่ก็โตค่ะ แต่เส้นกลางใบไม่ออกลายสักที รอลุ้นอยู่ อันนี้ใบล่าสุดค่ะ ลุ้นว่าใบล่าสุดนี่จะ จะสูงกว่าพี่ไหมเนี่ยค่ะ กำลังถอด แต่เหมือนลาย ลายจะชัด รอลุ้นเหมือนกันค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย ฟาโล ฟาโลใบล่าสุด ก็ใหญ่ ใหญ่ขึ้นตามลำดับ แล้วก็มีแทงหลอกขึ้นมาอีกแล้ว อืม มีโตนอ๋อ อันนี้ผิดนาเลยค่ะ เลมอนลาม เลมอนลามใบล่าสุดก็ใหญ่ขึ้นอีก มีหลอดไหม อืม ยังไม่เห็นหลอด สักประมาณวันสองวันก็คงแทงหลอดใหม่ขึ้นค่ะ นี้ อ่า น้องคนนี้คอตกนิดนึง เดี๋ยวต้องรีบยกเข้าร่ม เปลี่ยนมุมค่ะ ตรงนี้จะเป็น บอนกระดาษยักษ์เขียว เปลี่ยนมุมนิดนึง อันนี้ตรงนี้จะได้แดดร้อยค่ะ เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นแดดประมาณห้าสิบค่ะ ครึ่งวัน ครึ่งวัน ครึ่งวันบ่าย แดดแป๊บหนึ่งตรงนี้ มีสองต้นค่ะ บอนกระดาษยักษ์เขียว อันนี้บอนก้านดำ บอนก้านดำก็ขยันโต บอนก้านดำ ต้นนี้สี่ โอ้ สี่ใบเหมือนกัน อันนี้ทูน ต้นนี้ทูนลายแปลกๆ เกิดขึ้นคนเดียว แต่ก็คงน่าจะเป็นทูนค่ะ ก้านเขานวลนวล อ่า เดี๋ยวตรงนี้พาไปชมน้อง ต้นกล้าลาวาหน่อย ไว้ลาวา โอ้โห เป็นลา ขาวๆจะรอดไหมเนี่ย แต่ก็โตนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ลงหลุม จิ้มจิ้มไว้ค่ะ แต่ใบเขาก็ใหญ่นะคะ เนี่ยเป็นลาลาขาวๆ หรือเป็นใยแมงมุมไม่แน่ใจค่ะ รอดทุกต้นเลยค่ะ แต่มีหลุมหนึ่งที่แบบเหมือนจะ จะอำลาไปแล้วนี่ เล็กๆ นี่ค่ะ ก็ให้น้ำเขาทุกวัน นี่ค่ะ ฉีดฟอกกี้เอา แบบนี้เลย หวังว่าน้องจะรอดไปด้วยกันเนาะ สู้ๆนะคะ แล้ววันนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์ให้กำลังใจตลอดนะคะ ถึงจะถ่ายคลิปยังไม่ค่อยจะ เป็นเท่าไหร่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ